ตั้งขาตั้งคู่แล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ จากนั้นเปิดช่องสำหรับชาร์จไฟสำรอง ต่ออะแดปเตอร์ปั๊มลมเข้ากับช่องชาร์จ นำสายลมออกจากช่องเก็บสายลม แล้วก็สามารถนำปั๊มลมไปเติมลมได้เลย โดยทำการหมุนจุ๊บลมออก ต่อสายเติมลมเข้า แล้วกดก้านหัวเติมลมลงล็อกไว้ จากนั้นกดบวกหรือลบเพื่อปรับแรงลม เมื่อได้แล้วกดให้เครื่องทำงานเพื่อทำการเติมลมยางได้เลยสำหรับแรงลมที่เหมาะสมจะติดอยู่ที่บังลมด้านใน เมื่อเติมลมไปถึงระดับที่ตั้งไว้แล้ว เครื่องก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติสำหรับปั๊มลมสามารถกดเพื่อเปิดไฟได้ เมื่อเติมลมเสร็จแล้วเอาหัวเติมลมออก หมุนจุ๊บลมเข้า และสำหรับการเติมลมยางรถยนต์ ให้ทำการหมุนจุ๊บลมออก ต่อหัวเติมลมเข้า กดก้านหัวเติมลมลงล็อกไว้ ปรับระดับแรงลม โดยแรงลมที่เหมาะสม จะติดอยู่ที่ขอบประตูฝั่งคนขับ เมื่อเติมลมเสร็จ ถอดหัวเติมลมออก หมุนจุ๊บลมเข้า ถอดอะแดปเตอร์ปั๊มลมออกจากช่องชาร์จ ปิดฝาช่องชาร์จ ดับเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ นำสายไฟของปั๊มเติมลมเก็บในช่องเก็บสายไฟ นำสายลมเก็บในช่องเก็บสายลม ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหารถยางแบน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ